สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นตาหักสุขุชนกับผมช่องต้นวิมลชัยและเพื่อน Official ครับ พอดีคลิปก่อนผมสินอนครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับจอดรถอยู่ ด้านหลังเลยป่ากล้วยเลยนะครับ นะครับ มองจอดรถมื้อนี้ส่งสิบ่มีเลยนะครับ รถขั้วอะไรมาจอดอย่างไกลเลยครับ
ฮะ เอาไปทางไหนครับเนี่ย คุณนะครับยังโมโหมองจะเฝ้ามาครับของครับ
บอกบอกเขาเขาเอาไว้แต่น้ำนี่ผู้ใดอยากได้มายกเอา
หอน้ำมาไว้ให้
ไอ้ที่เห็นละแม่ไว้นี่นะ
ฮะ
ไอ้ที่เห็นละไว้อยู่นี่นะ รถก็ย้ายไปพุ่นไหม
เขาเนี่ยตักหันหน้าไปไหน
กูเหลียวหันหน้าพุ่นพุ่นน่ะ ยังใช่ไหมยัง มาอยู่ข้างป่าเนี่ยแล้วไผสิเห็น
ยังว่ารถขั้วคือสิจอดไกลแท้ซะเด้ รถขั้วคือสิอยู่ไกลแท้ ไกลโพด
ไกล
เชิญมองรถจอดบ่รถรถอร่อยอะนะ
แต่ผม แต่ผมก็บ่มีหม้องอัน
รถมองรถเจ้าจอด
อยู่
ไม่
ไว้ไหนล่ะ ตรงนั้นบ่
ฟังบุญครับ
น้ำ ใส่
ฟังรถพยามาศ
บ่น้ำให้เอาลงไว้ค่ะ
เวทีหันไปทางพุ่นบ่สรุป โอเคครับโอเคเลยหันหน้าทางนั้นมันกว้าง ผมก็ว่าอยู่ต้องหันไปทางพุ่นอย่างเดียว
กันมาอยู่ทางนี้แล้วเด็กน้อยมันบ่เห็นเราอยู่แล้วรถเนี่ยแม่นว่าซั่น
บ่ แม่นครับ บ่เห็นครับ
อาจเอาขึ้น
เอา ครัว
ขึ้นข้างหน้าเลยโต
มาอยู่ไกล
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมใส่ได้ก็ได้ครับ
เอาเอา เออเอาไปกินเอา
เอาง่ายครัวครับพี่น้องครับ <laughs> จอดอยู่เหนียวอะไรไกลพวกผมมาละ
ใจ ที่อยากว่าจะเอาเขาท้ายรถเจ้ามันคือเก่าน่ะก็กล้วยบังหมด
ไกล แมนครับมันมันมันบัง ผมก็มีหมองจอดเนี่ยผมก็สิจอดนี่แหละ
เขาก็ติดป้ายภาพส่วนบุคคลฟังหุ่นฟังนี่
ฟังพุ่นครับฟังพุ่น ก็เจ้าล้อมไป รถหมอลำมันก็สิมาจอดกันพี่แล้วนี่
หกล้อที่เขา
เนี่ย
แม่นหกล้อที่เขาเบิดเลย
โอ้ยมีหมองอยู่แล้วบัด อีหลีโอ้ยหมองจอดอีหลีรถมื้อนี้
ตัวแล้วก็มีกันข้างเขาหมองศาลา
ไกลๆพุ่นน่ะ
แม่น
จอดไกลแห้ง ผมก็สิจอดนี่แหละครับ พอจอดอยู่นี่ก็เวทีก็อยู่ด้านหน้านี่ครับอยู่หน้าป่ากล้วยนี่ มาจอดนอนนี่ครับพี่น้อง <coughs> เบิ่งขวดเทิร์นเมนอยู่พุ่นคืออยู่ไกลครับ เพราะว่าเวทีอยู่พี่ครับ สรุปแล้วคือเวทีหันไปทางนู้นนะครับโอเคเป็นใหญ่ ใหญ่เสาไฟเรียบร้อยแล้ว เนี่ยหลักไฟอยู่นี่สองหลัก นะ เออขั้นหันหน้าไปทางพุ่นนี่กว้างเลยครับ แต่ขั้นหันไปทางบัตรบ่ได้แคบแห้ง ขั้วก็สิบ่อยู่พี่บ่ขั้วก็ได้
นี่ละประกาศรถคันนี้ออกให้นั่น
ครับผมเดี๋ยวสักแกเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ผมว่าอยู่เวทีก็ต้องหันไปพี่ <laughs> ที่แรกเพิ่นสิหันมาพี่โอ้บ่ได้ดอก
อืมหันไปที่ ไปทีบทางคุณน้ำเยอะ เอา
ขั้วลงนี่บ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เออ
เอาไปก่อนเดี๋ยว
เอานี่ละลงนี่ละลงเลย
น่าจะตรงนี้นะได้อยู่
หรือจะเบิ่งแนวเขียนเวทีก่อน
รอรอย่ารถคันนี้ก่อนไหม
เออใช่ มันก็ลงนี่อยู่ดีเลยกิ๊ก
รถครัวกำลังมา
หืม เอาหัวไปใส่ไปสิจังเอารถพม่าออก พม่าที่นี่วะ พม่าไปญี่ปุ่น
สุดแล้วเวทีหันไปทางพุ่นเด้อพี่น้อง นะครับจังสิได้ จังสิจังสิงามเลยนะครับ อุ้ยมาฮ้อนครับแท้ อ่ารถครัวเขามาแล้วครับ อื้อบักม่วง อื้อบักม่วงไหม กำลังใหญ่เลย อื้อพุ่นน่ะ
คนเขาได้เห็นบ่ ได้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  พ่อไปพูด
โอ้ เขาไปจอดหน้าบ้าน
เออเอาพระเอกต้นยุหันรถของเราสิไปเด้หนูต้องมาจอดตรงนี้
เออได้อยู่ บ่บ่บ่มันบ่มีหม่องอยู่ผมบ่ได้เคียงหกล้อแล้วกันล่ะ ผมจอดอยู่
บอกยันเธอออกแค่มือเช้า
ฮะ ออกยามเช้าอ่ะหกล้ออยู่จอดถนนนี่เต็มเลยบ่
เออ แมน
โอ
รถทุกคัน้ไปตรงนั้นหมดเลย
คือถนนเป็นเส้นนี้จะปิด
ใช่ถ้าเธออยากออกเร็วเธอต้องมาหาแม่ครัว
โอเคเดี๋ยวผมมาทางนี้
เออ
เพราะว่าคันผมนึกว่าเส้นนั้นสิบ่ปิด
ปิด
โอเคถ้าปิดกะ ผมก็เสียแลนออกมาพี่
เออ พี่เบิ้มเขียง เขียง
พอผมจอดอยู่นี่อยู่ใต้อยู่ผมจอดอยู่ใต้ลักนี่ <laughs>
ใช่ เออเราไปพูดเขียง
เขียงเอาบ่
เอาเสาไฟฟ้าไปมา
เอา
นี่เสาไฟฟ้าเนี่ยให้มีก่อนมารถเขาเลย เออเดี๋ยวเบี่ยงมาซ้ายเลย เบี่ยงขวาแล้วเบี่ยงซ้าย
รถผมจอดอยู่ใต้เสานี่
แล้วยางไปเบิ่งหมดแล้ว
<laughs>
มันก็มาเธอเหมือนเศร้าแต่มันสิออกบ่ได้
พอจอดอยู่นี่เต็มเลย รถบัสสิใช้บัสนี่
รถบัสจอดได้น่ะ
โอ้นั่นบ่ โอเค เพราะว่ามื้อยังไกลอยู่แล้วต้องออกต้องออกต้องออกไว้ ความไหลโลแล้วมื้อ ไปชุมแพพุ่นเนาะ เที่ที่ตั้งเฉียงอ๋อออกเฉียงไปทางทางต้นไม้นี่ ได้มองละพี่น้องมันได้ จุดตั้งเวทีแล้วนะครับ โอ้ยผมหอนแดด เพื่อเข้าห่มก่อน <sighs> มือแรงพอกันครับพี่น้องบ้านอ่าบ้านเฉลียงบ่ ตำบลเฉลียงอำเภอคอนบุรี จังหวัดโคราชครับพี่น้องครับ เก็บบัตรร้อยซาวนะครับ เล่นถึงประมาณตีห้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแชร์ของใจเดี๋ยวผมไปย้ายรถก่อน นะครับเพราะว่ารถจอดตรงนี้ รถสิลงมาจอดข้างล่างไปเลยนะครับรถมาจอดถนนเส้นนี้เลย ปิดถนนเส้นนี้นะครับ ปิดถนนเส้นนี้ ขอบคุณทุกการรับชมครับพอกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีครับ ก็สิมือแรงหมดแล้ววะ <laughs> คือไปไทยแล้วผมขอนอนก่อนพี่น้อง ย้ายรถก่อน จอดนี่บ่ได้ เดี๋ยวออกบ่ได้มื้ออื่น